สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของครูปิ่นทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ ครูปิ่นจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการป้องกันอันตรายจากสัตว์มีพิษนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปรับชมกันเลยค่ะ
นิทานอีสปเรื่อง ชาวนากับงูเห่า เช้าวันหนึ่ง ณ ท้องทุ่งนาแห่งหนึ่ง มีต้นข้าวสีทองเหลืองอร่ามเต็มท้องทุ่ง พร้อมที่จะทำการเก็บเกี่ยว ท่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บ ชาวนาคนหนึ่งได้ออกไปทำนาอย่างเช่นเคยทุกวัน ระหว่างที่เขากำลังเดินไปนาเพื่อจะเก็บเกี่ยวข้าว ก็เหลือบไปเห็นงูเห่าตัวหนึ่งนอนขดตัวแข็งทื่ออยู่เพราะความหนาว ชาวนาเฝ้ามองดูมันและรู้สึกสงสารอย่างจับใจ และพูดขึ้นว่า โถ เจ้างูน้อย คงหนาวมากสินะ น่าสงสารเหลือเกิน ด้วยความที่เขาเป็นคนมีใจเมตตา จึงได้ก้มลงอุ้มเอาเจ้างูเห่าตัวนั้น มากอดไว้ในอ้อมแขนเพื่อให้คลายหนาว เมื่อเจ้างูเห่าได้รับไออุ่น มันก็ค่อยๆรู้สึกตัวขึ้นมา มันก็ฉกเข้าที่แขนของชาวนาทันที แล้วก็รีบเลื้อยหนีไป ชาวนาล้มลง และทนพิษของงูเห่าไม่ไหว จึงสิ้นใจตายในไม่ช้า
มาเริ่มจากสัตว์มีพิษชนิดแรกที่เด็กๆรู้จักนะคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกออกเสียงตามคุณครูนะคะ Snake งู Snake งู งูเป็นสัตว์มีพิษร้ายแรงที่ชอบเข้ามาในบ้านของเราในช่วงฤดูฝนนะคะ และจะชอบซุกตัวตามห้องมืดๆ เช่น ห้องเก็บของหรือด้านหลังตู้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องทำความสะอาดบ้านของเราให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ ปิดประตู อุดช่องว่าง ไม่ให้งูสามารถเข้ามาในบ้านของเราได้ค่ะ สัตว์ชนิดต่อไปนะคะ ant มด ant มด มดเป็นสัตว์ที่เด็กๆ จะเห็นได้ตามต้นไม้และก็บ้านของเด็กๆเองนะคะ เมื่อไรที่เด็กๆเห็นว่ามีมดอยู่ในบ้าน เด็กๆจะต้องดูแลแล้วก็ทำความสะอาดนะคะ ในบริเวณที่เป็นแหล่งอาหารของมด เช่น เมื่อเรารับประทานอาหารเสร็จแล้ว ควรล้างจานชามให้สะอาดเรียบร้อย ก่อนเก็บเข้าที่นะคะ Bee ผึ้ง Bee ผึ้ง ผึ้งเป็นสัตว์มีพิษที่ทำรังอยู่บนต้นไม้ใหญ่นะคะ ถ้าเด็กๆเห็นผึ้งแล้ว เด็กๆอย่าเข้าไปใกล้นะคะ หรืออย่านำสิ่งของต่างๆเข้าไปขว้าง เพราะจะทำให้ผึ้งบินออกมาต่อยเด็กๆได้ค่ะ เราจะควรวิ่งหนีออกไปให้ไกลนะคะ Centipede ตะขาบ Centipede ตะขาบ ตะขาบเป็นสัตว์มีพิษที่น่ากลัวอีกชนิดหนึ่งเลยนะคะ เด็กๆอาจจะไม่ค่อยได้พบเจอบ่อยๆ แต่ถ้าหากเด็กๆพบเจอแล้ว ควรอยู่ห่างๆนะคะ ไม่เอาไม้ไปเขี่ย หรือเอาสิ่งของไปขว้างปาใส่นะคะ Scorpion แมงป่อง Scorpion แมงป่อง แมงป่องเป็นสัตว์มีพิษอยู่ที่ปลายหางของมันนะคะ มักจะเจอได้ในช่วงฤดูฝนค่ะ มันชอบซุกตัวอยู่ในรองเท้า เสื้อผ้า ในสวน ใต้ใบไม้ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องทำความสะอาดทั้งภายในบ้านและนอกบ้านให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้แมงป่องเข้ามาในบ้านของเราและทำอันตรายเราได้ค่ะ Mosquito ยุง Mosquito ยุง เด็กๆจะต้องรู้จักสัตว์มีพิษชนิดนี้ดีแน่นอนเลยค่ะ ยุงเป็นสัตว์ที่มีปีกที่แข็งแรงนะคะ ชอบวางไข่ตามที่ที่มีน้ำขัง เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องกำจัดแหล่งน้ำขังในบริเวณบ้านของตนเองนะคะ เช่น คว่ำภาชนะใส่น้ำที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว ปิดฝาโอ่ง และอย่าลืมปิดมุ้งลวด ประตู หน้าต่างทุกบาน เพื่อไม่ให้ยุงเข้ามาในบ้านของเรานะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อเด็กๆได้ดูวิธีการป้องกันอันตรายจากสัตว์มีพิษกันไปแล้ว ครูปิ่นหวังว่าเด็กๆจะนำไปปฏิบัติตามในสิ่งที่ได้เรียนรู้ และวันนี้ครูปิ่นก็มีกิจกรรมการเรียนรู้มาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ